กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี มาทุกหม่องทุกบอนมาสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเมย์เด้อพี่น้อง เมื่อนี้มาส่งสการ เอ่อ ญาติพี่น้องอยู่ทางทางบ้านน้องเมย์เองเนาะพี่น้อง กะญาติกะญาติห่างๆกันนั่นแหละพี่น้อง ญาติทั้งพ่อทั้งแม่ตะกี้เนาะพี่น้องตอนนี้กะกำลังออกไปเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้โอ้ยแดดก็แดดแดดแหละพี่น้องเมื่อนี้ คือสิได้เกี่ยวข้าวอะไรๆพี่น้องเอ้ยมีความหวังอะไรเกี่ยวข้าวระบาดนี่นะ ตอนนี้ไป ชมบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องว่า เออ ชมบรรยากาศ การเอาลงป่าเนาะพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปเนาะพี่น้อง ฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ขึ้นรถบ่เฮ้ย
บ่เฮ้ย
เป็นไงโอเคบ่ สบายดี
เออ ตอนนี้กำลังไปเนาะพี่น้องไปส่งสการ อย่างกระทันหันพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย อายุสิบเจ็ดปีเนาะพี่น้องเพิ่น เป็นโรคประจำโตวก็คือเป็นโรคหัวใจเนาะพี่น้อง เป็นโรคหัวใจแล้วก็พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยกำลังหลิ้นกำลังกินเนาะ ค่ะไปตาอีจน ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยฝนตก เมื่อนี้หากเห็นแสงแดดน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่หนทาง โพดโพยังวะพี่น้องเอ้ย ผู้เก็บขนมพี่น้อง <laughs> ผู้เก็บขนม
เอาอีก
เอามาให้เบิ่งดูขนมบัดนี้ได้จะก้อน
มีเหรียญอีก
บางแน่พี่น้องเอ้ย
ใช่เลยเหรียญ
ได้ทั้งขนมได้ทั้งเหรียญพี่น้องบางแน่น่ะพูด
สงสัยมื้อนี้เลขออก
<laughs> มิ เลขออกยัง
โอ้โหยังไม่ทันใคร
<laughs> ยังมาได้บัง โอ้โหเก็บขนมนำทางพี่น้อง <laughs> บรรยากาศการไปส่งสการประเพณีบ้านเฮาเนาะพี่น้อง กาหนทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยฝนตก เมื่อนี้เห็นแสงแดดน้อยหนึ่งพี่น้อง กะ มีโอกาสจะได้เกี่ยวข้าวเลยล่ะพี่น้องเอ้ยสมัยก็ได้
มาเด้อมาเด้อ ว่าชอบเดี๋ยวไปลากแม่น่ะ
เขาเจ้าขายน้ำพี่น้องเอ้ย
ขายดีขายดี
แม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย แม่น้องบีเอ็ม แม่น้องบี
คน พอมันมาบ่พอมันมาอยู่บ่ พอมันมา
อายุสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ย ถือมาซ้ำนี่ เป็นโรคประจำตัวเนาะพี่น้อง เป็นโรคหัวใจเป็นตาอีตนเป็นตาสงสาร เฮ้ยไพ่ก็ได้ยังมาแล้ว
ไม่อันนั้น
ไปหาก็ได้สามนาที
ให้มึงเบิ่งได้นานไง อันนั้นลงไหมเฮ้ย ไอ้ปูมา เอาลูกได้ยาคู่ไปเบิดเลย
อืม ปกติผู้เป็นแม่บ่บ่ได้ลงมาได้คือว่า
อย่าโอนหายบ่ได้
นั่นแล้ว
อันนี้เราโอนหายได้
บ่
อืมโอนได้ก็ลงมาได้
เจหน้าแดงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเขาพอกับเจนนะแดงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้พอกันเทิงเติม
<laughs> ไม่ได้พอกันเรื่องเติบ
เจมอนกับเจนะ
อ่า
เจมี่เหมือนเจมอนพี่น้อง
เจมีบ่
เออเจมี่
เจมีเลยกับเจหน้าแดง
เจริวนะเจนาดำ
ทีนี้เฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง เลยพี่น้องไปวางดอกไม้จันทน์เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องเมย์สิพาพี่น้องเขาไปวางดอกไม้จันทน์นำ
มันหมดอลีได้เฮ้ย มันหมดแล้วทูบนั่นจุ่มเฮาจังบ่ได้มันบ่มีหั่นน่ะนะ
เขาจะมาลังเฮา
เออ
ตามประเพณีเนาะพี่น้อง
มาเลยไพ่น่ะ เด็กน้อยอยู่เด้อใหญ่ครับ
แล้วพี่น้องบาดนี้
ไฟใหม่วานแล้วไหมไฟใหม่ไฟใหม่น่ะ วานแล้วบอก
สวรรค์สันพระ ตกใจ ตกใจพี่น้อง
มาใช่บรรยากาศ
แล้ว ลุกบางไงไปนี่
เดียวเท่านั้น
เป็นยังคือเป็นอันนั้นอ่ะนะ
เป็นหยัง
ทิพย์คนนั้นเดียวนัดเดียวเท่านั้นเพราะอันนั้นน่ะ
โอ้ ใช้การบ่ได้ทำงานบ่ได้
เดี๋ยว
ทางมันก็ทางมันบ่ ไหนผมบอกใกล้มันไหนยังมันระเบิดนะ เออกระทางมันกระทางมัน
ใกล้เด้อมันอันระเบิดมันแรงเลย
โดยเว้ย
อ้าวจานอะไรคือเพิ่นคือเห็นเอา
พี่น้องเอ้ยขึ้นสวรรค์สันพระ ไปเป็นเทวดาน้อยอยู่ของเทิงฟ้าแหละพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย
ถือเอาเลยลุง ถือเอาไหน ถือเอา
มืออัดไว้โลด
ลุง พี่ นั่งอยู่ทั้งพี่ ทีมงานเฮาน่ะนั่งระเบิดทั้งกันกำลังแหลกฟ้ากันบ่ได้เลย
ยายมาย่างรัดพี่บ่เฮา
ตอนนี้ก็กลับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สเมก็กลับเมื่อแหละหมู่คู่ก็เมื่อเมื่อแหละพี่น้องเหลือแต่สเมผู้เดียวท่านในเมื่อ รอเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ยคือมาเปื้อนกระเดียกกระเดาะแท้เด้พี่น้องเอ้ย หนทางก็ได้ ฝนตก ก็เมื่อนี้เห็นแสงแดด เว้าเพื่อนผู้เสียเนาะพี่น้องก็คือ เป็นญาติห่างๆกับ น้องเมย์นี่แหละพี่น้อง คือย่าคืออันแม่ แม่ใหญ่หรือว่าแม่ทวดนะเนาะพี่น้องแม่ทวดของ ของผู้เสียนั่นก็สามีก็สิเอิ้นเป็นย่าเนาะ เพราะว่าพี่น้องทางพ่อเนาะ พี่น้องทางพ่อพ่อของพ่อสามีเนาะพี่น้อง ก็คือ สามีก็สิเอิ้นเพิ่นย่าเนาะ เอาแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็มาฮอดนี่ก็ น้องเมย์ก็จะได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องเมย์ในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจ เพื่อให้น้องเมย์ทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อสบายดีหมดสุขหมองบอน หมดสุขุสุคน